นี่นะครับอีกบ้านหนึ่งนะครับ เขากำลังสีเฮ็ดอีหยังนะครับ เดี๋ยวมาถามเบิ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมกำลังเห็นหยังกันครับ
กำลังจะแพ็คทุเรียนขายออนไลน์ครับขายส่งออนไลน์
นะเนาะครับส่งไปใสเนาะครับ
หลายที่เลยครับส่วนมากก็ลูกค้ากรุงเทพลูกค้าเก่าครับ
แล้วราคาจังไหนครับ
ราคาแบบส่งนะครับโลละ180ส่วนค่าส่งลูกค้าเป็นคนออกครับ
อ๋อเนาะครับ อ๋อนะครับบ่รวมค่าส่งเนาะครับ
เมนครับ
ราคา180เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ขายโต๊ะ
นี่เนาะครับผู้ใดอยากซื้อหรืออยากติดต่อ ได้จังไหนครับ
ติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะครับ
ครับผม
เพจชื่อเพจนะครับทุเรียนภูเขาไฟไร่พิมพรมมาครับสามารถทักเพจมาได้เลยนะครับใครที่สนใจ
ครับ เนาะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิใส่ไว้ใต้คลิปน้ำเนาะครับเดี๋ยวมีหยังก็โทรติดต่อเพิ่นเนาะครับบ้านก็อยู่ใกล้ๆกันกับตากล้องนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะครับแม่เพิ่นเนี่ย คุยโทรศัพท์ หูจนใหม่เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ดีใจน้ำอยู่ดอกปีนี้นะครับกลัวสิมาอยู่จุดนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเฮากับฟันฝ่าอุปสรรคมาเป็น10 ปีเนาะครับกลัวสิประสบผลสำเร็จแนวนี้เนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับการเหย้าเราก็มีเนาะครับ แล้วราคาการเหย้าเด้ครับ
180ค่ะ
180เนาะครับโอ้โห พ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาเด้อครับตามที่เพิ่นให้ เบอร์ไว้เนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเฮือนนี่สวนนี่ก็มีข่าวดีอีกแล้วเนาะครับ เขาสิพาทุเรียน ให้ชิมให้โชว์เบิ่งเนาะครับว่ามันเป็นจังไดทุเรียนบ้านนี่เนาะครับสวนนี่เนาะครับ ปาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเล่าแกงถ้าเฮาหรือจังไดนี่บาทนี่เนาะครับ
โชว์ได้ค่ะโชว์ได้
โอ้โห เนาะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาทนี่มากินทุเรียนน้ำกันเด้อทุเรียนบ้านป่าโมงนะครับตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเฮาเนาะครับว่ารสชาติมันเป็นจังไดเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือสิลาปากคักแค่บาทนี่เต็มผ้าถาด1 บาทนี่ สิได้กิ้งเมื่อละครับ บาทนี่ นี่นะครับถ้าเฮาสิมาชิมเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องทุเรียนภูเขาไฟบ้านเฮานะครับบ้านป่าโมงนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับมีทั้งก้านยาวและหมอนทองนะครับพ่อแม่พี่น้องบาทนี่แหละเนาะครับพ่อแม่พี่น้องสิได้กิ้งไปแหละเนาะครับพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นว่าอ้วนเด้ครับ เขาจะถีบเอาเนาะครับกินของเขาหลายเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับพันก้านยาวนะครับ
ยาวเนื้อละเอียด รสมันอย่างเดียวรสมันจะมันมาก
นี่นะครับว่างไว้ใกล้กันก็ยังแตกต่างอยู่นะครับเดี๋ยวสิลองชิมเบิ้งนะครับ นี่นะครับ
จิ้มเด้อจอดรถแล้วต้องจิ้มว่าให้บอกหมู่พี่ก่อน
ปาแซ่บอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดบาทนี่ ครับภูมิใจอยู่บ่
ก็ภูมิใจอยู่ค่ะ
เป็นจังไดแน่เฮ็ดน่ะมันยากบ่
โอ้ย เบิ่งนางสาวไทยแบบใดกันแนวนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
กว่าสิได้มาเป็นซ้ำนี่
ครับผม
ดูแลหายกว่า ประคบประหงมลูกสาวพุ่นล่ะ
โอ้ให้ก็ลูกก็หลานนะครับพ่อแม่พี่น้อง
แม่นค่ะแม่น
พูดนะครับ ไอ้สวนนี่ก็สิมีแรงงานนี่มีแต่ลูกแต่หลานด้วยครับนี่อยู่นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ที่มาซอยอุดหนุนอันหัวสวนพิมพ์พม่าค่ะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม
ปีหน้าฟ้าใหม่ เจอกันใหม่ถ่ายเป็นหน่วยเด้
ครับผม
<laughs>
<laughs> ครับผมขอบคุณหลายๆเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเล่าเฮ็ดแต่สวนเล่าเลยเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะครับบ่คือลูกชายเล่าเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
อ๋ออันนั้นเขาเป็นอ๋อเนาะอันนี้มันเป็นอา